วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับลำดับของการนั่งนะคะ วิธีการนั่งนะคะ โดยที่จะแบ่งเป็นขั้นเป็นตอนเป็น step เพื่อให้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เดี๋ยวมาลองทำกันเลยค่ะ เมื่อเราจะนั่งที่เก้าอี้นะคะลำดับแรกเลย เราต้องมองที่พนักของเก้าอี้ก่อนนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าเก้าอี้อยู่ใกล้กับตัวของเรามากที่สุดนะคะนำมือจับอย่างนี้หรืออย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่ตรงกลาง จากนั้นให้ก้าวเท้ามาด้านหน้าของเก้าอี้ กี่ก้าวก็ได้แล้วแต่สะดวก ให้แน่ใจว่าน่องแตะกับตัวเบาะที่นั่งของเก้าอี้นะคะ หู ตรงกับไหล่ อันนี้เป็นวิธีการถามเพื่อความอกผายไหล่ผึ่งนะคะ เปิดปุ่ม ยกปุ่มนะคะ โอเคค่ะ หลังตรงลงดิ่งนะคะ มือจะจับไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าไม่จับก็ได้ แต่ให้แน่ใจว่าน่องแตะ เพื่อที่เราจะแน่ใจว่าเก้าอี้อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนะคะ แล้วหลังตรงลงดิ่งนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงให้ลูบกระโปรงนั่ง ถ้าใส่กางเกงหรือเป็นคุณผู้ชายสามารถนั่งโดยไม่ต้องลูบที่ก้นนะคะ เราจะนั่งประมาณครึ่งหนึ่งของเบาะนะคะ จะไม่ถึงกับเต็มก้นนะคะ แล้วก็หลังจะไม่พนักพิงนะคะ เพราะว่าเป็นการที่รักษาความเป็นทางการแบบ formal นะคะ ขาเอียงไปด้านขวาหรือทางด้านซ้าย ในกรณีที่เราเลือกที่จะเอียงด้านขวา ขาอีกข้างหนึ่งด้านซ้ายของเราก็จะ สอดไปด้านข้าง มือประสานอย่างไรก็ได้นะคะอยู่ณบริเวณตรงนี้นะคะ อย่างไรก็ได้ แต่ขอให้ประสานจะดีกว่านะคะ หรือคุณเลือกที่จะเอียงด้านซ้ายนะคะ ขาซ้ายก็คือเอียง เบี่ยงมานะคะ แล้วขาขวาก็คือสอดด้านล่างอย่างนี้นะคะ และทั้งหมดนะคะก็เป็นวิธีการนะคะ เป็นคำแนะนำนะคะสำหรับการนั่งนะคะ ที่คุณสามารถใช้ในการสัมภาษณ์งาน การคุยกับลูกค้า หรือพบปะอย่างเป็นทางการนะคะ นั่งแบบนี้ถือว่าเป็นการนั่งที่ปลอดภัย แล้วก็เป็นการให้เกียรตินะคะ ขอบคุณมากค่ะ